ในฐานะของผู้ซื้อคอนโดจะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง ในคลิปนี้ทางช่อง N36 จะมาบอกให้ได้ทราบกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง N36 ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็พามาแชร์ความรู้เกี่ยวกับการซื้อห้องชุดค่ะ ก็หลังจากที่เราได้คุยกับเจ้าของห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ มีการโอนเงินมัดจำกันนะคะ แล้วก็นัดกันว่าจะมากรมที่ดินกันวันนี้นะคะ ก็มาทั้งสองฝ่ายเนาะ ทั้งผู้จะซื้อแล้วก็ผู้จะขายนะคะ
ที่นี่มีที่จอดรถให้แบบเสียค่าบริการนะคะ ส่วนการรันคิวต่างๆ ก็สะดวกมากๆเลยค่ะ
ครับผม เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกันนะครับ
ในวันนัดนะคะ ก็ควรจะมาแต่เช้านะคะ เพราะว่าเราจะต้องมากดบัตรคิวก่อนเนาะ เราก็มาประมาณ8โมงเช้านะคะ เอกสารที่เตรียมมาก็มีบัตรประชาชน ทะเบียนบ้านนะคะ สัญญาซื้อขาย และที่สำคัญหากสมรสแล้วจะต้องมีใบยินยอมจากคู่สมรส ใบมรณบัตรหรือว่าใบหย่ามาด้วยนะคะ เตรียมเงินสดมาเพื่อชำระค่าธรรมเนียมการโอนด้วยนะคะ จะต้องเช็คข้อมูลก่อนมาทุกครั้งนะคะ เพราะว่ามีการอัปเดตข้อมูลตลอดเวลาเลยค่ะ ระหว่างรอคิวถ้าหิวก็สามารถออกมาซื้อของที่เซเว่นได้นะคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
โว้ สู้
ๆ ก็เดี๋ยวไปต่อกันที่โอนมิเตอร์ไฟเนาะ นี่จริงๆก็เร็วนะ นัดมาถึง8โมง มาถึงประมาณ8โมงนิดๆค่ะ นี่10โมงก็เสร็จแล้ว ได้คิวที่ 13 วันนี้
ง่ายมากๆ
แล้วเราก็มาโอนมิเตอร์ไฟฟ้ากันต่อเลยนะคะ จะได้เสร็จธุระทุกอย่างในวันเดียวค่ะ ที่นี่ก็คือการไฟฟ้านครหลวงเขตบางกะปินะคะ เอกสารที่เตรียมก็คล้ายๆเมื่อเช้าเลย จะมีสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ สำเนาบัตรประชาชน หากสมรสนะคะ จะต้องมีหนังสือยินยอมจากคู่สมรสด้วยนะคะ หากเปลี่ยนชื่อก็เตรียมเอกสารมาให้เรียบร้อยนะคะ และที่เพิ่มเติมก็คือจะต้องมีสำเนาของสัญญาซื้อขายที่เซ็นไปเมื่อเช้านะคะ สามารถมาถ่ายเอกสารที่นี่ได้ค่ะ มีร้านถ่ายเอกสารอยู่ แล้วก็ทางเจ้าของห้องเดิมนะคะ จะต้องเตรียมใบเสร็จค่าไฟฟ้าในเดือนสุดท้ายมาด้วยนะคะ รวมถึงโฉนดของห้องนะคะ ต่างๆ ก็คือมายื่นที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ตอนมาเนี่ยก็คือไม่มีคิวเลยค่ะ เรามาถึงก็รอประมาณแค่ชั่วโมงเดียวก็เสร็จธุระทั้งหมดแล้วค่ะ
ตอนนี้เราก็มาโอนมิเตอร์ไฟเสร็จแล้วนะคะ ใช้เวลาเร็วมากๆเลยนะคะ ไม่ถึง1ชั่วโมงเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับผมก็สำหรับใครที่อยากติดตามบทความดีๆ คอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ได้นะครับ ไปแล้วครับ
สวัสดีค่ะ